สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รับแข้งบอลไทยครับ โอเคนะฮะสำหรับเกมนัดแรกนะครับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ เจอกับทีมชาติไทยรอบชิงชนะเลิศนะครับ AFF SUZUKI CUP นะครับ 2020 นะครับ ปรากฏว่านะครับทีมชาติไทยเอาชนะไปด้วยสกอร์ที่ผมบอกว่าได้เลยว่าขาดสุดๆนะฮะ 4 ประตูต่อ 0ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ซึ่งประตูแรกนะฮะเกิดจากชนาธิปสงกระสินครับ กัปตันเจนั่นเองนะฮะสุดยอดจริงๆนะครับ ลูกนี้นะครับยิงแบบ หมดจดจริงๆนะครับ ซึ่งโอ้โหผมจะบอกว่ามันเป็นการที่ มันแค่นาทีที่2อ่ะทุกท่านมันแค่นาทีที่2นะครับที่ ทีมชาติไทยเนี่ยถลุงประตูนะฮะนาทีที่2นะครับเร็วมากๆนะครับโดยชนาธิปสงกระสินนะครับ แล้วก็ประตูที่2ก็เช่นเคยครับกัปตันเจเหมือนเดิมฮะชนาธิปสงกระสินครับทุกท่านครับยิงประตูที่2ให้กับตัวเองฮะ สุดยอดจริงๆครับวันนี้นะฮะเจชนาธิปครับ นัดที่ก่อนหน้านี้นะครับยิงเวียดนามไปนะ 2-0 นะฮะวันนี้ก็มายิงทีมชาติอินโดนีเซียไปอีกนะฮะ2 ประตูต่อ 0บอกว่าเจเนี่ยก็ จะบอกว่าทัวร์นาเมนต์นี้ก็ชิงนะครับดาวซันโวสูงสุดของทัวร์นาเมนต์นะครับของทัวร์นาเมนต์นี้นะฮะ กับธีรศิลป์แดงดานะครับที่4ประตูนะฮะถ้านัดหน้าเจชนาธิปยิงอีกนะครับเป็นดาวซันโวได้ดีทีเดียวนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ ประตูที่3ครับก็เป็นน้องสุภโชคสารชาตินะครับนาทีที่67นะครับ สุดยอดจริงๆนะฮะ ยิงสวยมากนะครับยิงแบบเลือกมุมเลยทีเดียวนะครับ จะบอกว่าทีมชาติอินโดนีเซียครั้งนี้นะครับ น้องๆทุกคนเนี่ยก็อายุน้อยนะครับผมบอกได้เลยว่าอายุน้อยแล้วก็ประสบการณ์ในเรื่องของการแข่งขันนะครับแล้วก็จะบอกว่าเป็นในเรื่องของสนามแล้วกัน ไม่ได้เก่งสนามนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23-24 ปีเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าอินโดนีเซียใน ปีต่อไปปีถัดไปเนี่ยก็จะ พัฒนาแข้งของเขาให้ดียิ่งขึ้นโดยการนำของ ชินแต่ยังนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับก็ถือว่าอินโดนีเซียก็เป็นพันธมิตรที่ดีกับคนไทยนะครับกับคนไทยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลเอง นักฟุตบอลเองนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าเล่นไม่ ไม่รุนแรงเล่นตามเกมนะครับฟาวก็ฟาวตามเกมนะครับอินโดนีเซียนี่ถือว่าเป็นทีมที่ fair play มากๆนะครับผมใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ fair play มากๆนะครับแล้วก็นาทีที่ 83 นะครับน้องบดินทร์ผาลานะครับก็ซัดประตูที่ 4 นะฮะปิดฝาโลงเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าโอ้โหสุดๆจริงๆนะฮะวันนี้ ทีมชาติไทยครองเกมได้ดีมากๆครับบอลเท้าสู่เท้านะครับบอล cross บอลโต้กลับ ผมถือว่าทำได้ดีสุดๆนะครับแล้วก็จะบอกว่าเรา มีความเสียดายนะครับน้องเอเลียสดอเลาะนะฮะมีอาการบาดเจ็บนะครับมีอาการบาดเจ็บนะฮะแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกแต่ว่าการเปลี่ยนตัวของ มาโน่ โพลกิ้งนะครับก็ต้องถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะฮะผมใช้ว่าคำว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแท็กติกต่างๆของมาโน่ โพลกิ้งเนี่ย ถือว่าใช้ได้ดีกับทีมชาติไทยเลยทีเดียวนะครับการเปลี่ยนตัวการ rotation นะครับ เอาคนเก่า ไม่ใช่คนเก่าสิเป็นคนที่ยังไม่ได้ลงเนี่ยเอามาลงในนัดนี้เนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นธีราทรบุญมาทันหรือแม้กระทั่งทอมเบียเองนะฮะนฤบดินทร์นะฮะก็ไม่ได้ลงนะครับหลายๆคนที่เป็นแกนหลักนะครับน้องธนวัฒน์สิงห์จิตถาวร ก็ไม่ได้ลงนะครับก็ถือว่าเป็นการที่เก็บเอาไว้ในนัดชิงชนะเลิศในนัดที่2ในวันที่1มกราคม ก็ถือว่าโอ้โหนะครับการครองเกมการบุกการอะไรต่างๆเนี่ย ยอดเยี่ยมมากๆนะครับทำให้ทีมชาติไทยของเราเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปด้วยสกอร์ท่วมท้นนะฮะ ท่วมท้นกันเลยทีเดียวนะครับด้วยสกอร์4-0ครับทีมชาติอินโดนีเซียก็สู้อย่าง สมศักดิ์ศรีนะครับน้องก็สู้อย่างสมศักดิ์ศรีเพราะว่าคือเขาเป็นน้องนะฮะผมใช้คำว่าเขาเป็นน้องแล้วกันนะครับด้วยสถิตินะครับการแข่งขันสนาม ในเรื่องของการลงสนามนะฮะเอาใช้คำว่ารับแข้งแล้วกัน รับแข้งก็ได้ไม่ใช่ว่า เขาเรียกว่าแก่สนามแล้วกันนะครับถือว่าเป็นทีมที่กำลังสร้างนะครับโดยชินแตยังนะครับเป็นทีมที่กำลังจะมาแรงผมเชื่อว่าอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับดูไม่ได้เลยดูถูกไม่ได้เลยนะครับดูถูกไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วครับก็เป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วก็ขอชื่นชมหัวจิตหัวใจของทีมอินโดนีเซียนะครับที่เล่นในเกมของลูกหนังจริงๆแล้วก็ที่สำคัญเลยไม่นอกเกมเลยนะฮะ อินโดนีเซียไม่นอกเกมเลยนะฮะ ก็เป็นไปตามเกมถึงแม้ว่าจะเข้าหนักในบางโอกาสแต่ว่ามันเป็น เกมที่เราวางเอาไว้นะฮะผมใช้คำว่าเราวางเอาไว้ อย่างที่ลูกทิติพันธ์หรือแม้กระทั่งใครหลายๆคนครับเขารู้ว่าน้องอินโดนีเซียเนี่ยจะเข้ามาเขาก็ล็อกหลบ แล้วก็ฟาวล์มันเป็นอะไรที่ผมรู้ว่า คลาสบอลของทีมชาติไทยเนี่ยมันไกลมากกว่าอินโดนีเซียเลยในครั้งนี้นะครับ ทอมเบียเองนะฮะมานูเอลทอมเบียก็ไม่ได้ลงนะครับ ที่จองโดถึงแม้จะจ่ายพลาดแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ผมขอชื่นชมเลยนะฮะ ฟิลิปโรเลอร์ฮะฟิลิปโรเลอร์นี่แบบว่าโอ้โหกระชากลากเลยที่สุดเลยนะฮะวันนี้นะที่สุดนะฮะที่สุดน้องวีระเทพนะฮะลงมาก็ถือว่า วันนี้ถือว่า rotation แบบว่าสุดยอดจริงๆนะครับ แท็กติกของมาโน่ โพลกิ้งทีมชาติไทยนะครับก็เป็นผลสกอร์ที่ผมถือว่า เอาง่ายๆครับถ้วยแชมป์เนี่ยมันอยู่ตรงหน้าแล้ว นะครับจับและถ้วยแชมป์อีกมือหนึ่งจับละนะฮะเหลือนัดสุดท้ายวันที่1มกราคมนี่แหละครับเราจะจับมือที่2หรือเปล่านะครับเราก็ติดตามชมผลงานของทีมชาติไทยต่อไปนะครับหากชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เชียร์ทีมชาติไปด้วยกันครับและเป็นกำลังใจให้กับช่องรับแข่งบอลไทยด้วยนะครับสวัสดีครับ